สายจวดต้องอย่างนี้ ต้มแซ่บตีนงัวนะครับผม
ครับต้มแซ่บอร่อยครับ ถึงใจทีเดียวเลย ลองชิมกันครับพี่น้อง
อืม ต้มแซ่บขางัวต่อ อี พี สาม สำหรับเมนูตีนงัวหรือขางัวนะครับ ก็เมนูที่สามแต่สำหรับการทำตีนงัวขั้นตอนการทำนะไปดูที่ อี พี แรกเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้ใต้คลิปหรือกดดูที่เพิ่มเติมหรือไม่ดูดูวิดีโอจนจบแล้วก่อนจบยี่สิบวินาทีจะมีวิดีโอขึ้นให้อยู่นะครับหรือใส่วิดีโอขึ้นให้อยู่ก็กดดูได้เลยนะครับก็เมนู อี พี ที่สามก็จะทำเมนูต้มแซ่บตีนวัวนะครับตีนเรียกตีนก็ไม่ดราม่ากันนะเพราะว่ามันเรียกตีนนะหรือจะเรียกขาให้มันสุภาพหน่อยแต่จริงๆตีนก็ไม่ได้ดราม่าอะไรกันนะคนกินก็กินคนไม่กินก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกันนะครับก็เดี๋ยวลงมือทำกันข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมแล้วก็มะขามเปียกใส่ลงไปเลยนะครับเพิ่มซีอิ๊วขาวให้หอมหน่อยนะเพิ่มความเค็มด้วยหอมด้วยหรือใครจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือไปก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดน้ำเดือดนี่ขางัวตีนงัวที่เราต้มไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามันนี้ใส่เนื้อลงไปด้วยนะครับมีเนื้อลงไปด้วยก็เอาใส่ลงไปอ่าผงชูรสสักหน่อยนึงพริกขี้หนูบุบใส่ลงไปง่ายๆเพราะว่าเนื้อมันสุกแล้วนะครับผมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาอันนี้ก็ต้องชิมเอานะชิมเอาก่อนเดี๋ยวเค็มคาเรมคาเรมอ่ะ <laughs> นี่มะนาวบีบลงไปอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะชอบเปรี้ยวมากก็ต้มแซ่บมันก็ต้องแซ่บๆอยู่แล้วเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดนะครับบีบลงไปจัดจัดรสชาติจัดจ้านอันนี้มันคล่องคอเวลาเป็นวันนี้จัดเมนูกับแกล้มทั้งหมดเลยนี่ แซ่บไม่พอพริกป่นใส่ไปอีก ต้องเผ็ดๆกับแก้ม ข้าวคั่ว ต้มแซ่บ นี่ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง นี่ผักชีฝรั่งใส่ลงไป ใส่ลงไปแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ เตรียมจัดใส่จาน จวดจวด นี่สายจวดต้องอย่างนี้ ต้มแซ่บ ตีนงัวนะครับผม ตักเลย ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับอีกหนึ่งเมนู ขางัวหรือตีนงัวนะครับนี่ก็โอ้โหต้มแซ่บ ไงเนื้อ ตีนงัวเด้งเด้งกรุบกรุบ บอกเลยวันนี้ก็ใส่เนื้อไปด้วยนะนะเพราะว่า อ่าเพิ่มรสชาตินะครับพอดีมีเนื้ออยู่ก็ใส่ไปด้วย เดี๋ยวก็ กับแก้มอีกเหมือนเดิมนะครับสาม อี พี นี้กับแก้มเหมือนเดิม ก็จะไปชิมกันเลย เสร็จเรียบร้อย สำหรับสามเมนู ขางัวอันนี้ อ่าลองชิมกันก่อนอันนี้ผมก็ผัดแบบภาคกลางให้แล้วก็มีต้มแซ่บของอีสานด้วยคือวันนี้ได้สามภาคเลยสามภาคเลยก็เดี๋ยวก็มาชิมกันนะครับ เอานี้ของภาคกลางเป็นไงรสชาติ
สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดครับ
อันนี้ของภาคใต้แต่บอกว่าของภาคใต้เนี่ยมันต้อง รสชาติมันต้องจัดจ้านมันต้องเผ็ด ต้องหอมเครื่องแกงของเขามาแรงอันเนี้ยต้องเผ็ด นะอันนี้ใช้ได้เลยถ้าเป็นกับแกล้มเนี่ยงั้นนี่ลองลองของอีสานอ่าลองของอีสาน เนี่ยอันนี้ ต้มแซ่บ
ครับต้มแซ่บอร่อยครับ ถึงใจทีเดียวเลย ลองชิมกันครับพี่น้อง
อืม เนื้อมันเราตุ๋นมันเด้งอ่ะ
ครับเนื้อมันนุ่มๆกรุบๆสุดยอดครับสุดยอด
อืม ก็ฝากกันไว้นะครับ ในสาม อี พี นี้ ก็ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะเชิญเขามาทำกินอีกเมื่อเมนูปักใต้เมนูแปลกๆอันนี้หายากนะครับก็เอามานำเสนอกันวันนี้ ก็ต้องไปจวดกันต่อนะครับไปจวดกันต่อนี่อันนี้อันนี้เอากลับบ้านด้วยเพราะมันเยอะ
ครับ
ทำเยอะมากเลยนะครับ
ตามแล้วห่อกลับบ้านเลยครับ
เออห่อ ห่อกลับกัน
ห่อกลับบ้านครับห่อกลับบ้านเลยครับ
<laughs> ห่อกลับกัน อ่าว่ากันไป นะครับวันนี้
ยวบยวบแล้วพี่น้อง
อ่าวันนี้ลาแฟนคลับให้หน่อย
ครับ วันนี้
ฝากติดตามให้ด้วย
ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ
อร่อย
ผมก็อร่อยครับ
อ่า
ร้อยครับร้อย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 ผมก็เล่งมันก็จัดที่เล่งมันก็โต้ที่
อืม <laughs> ช่องอร่อยที่สุดในสามโลก
ช่องช่องร้อยที่สุดในสามโลกครับ
แล้ว
ติดตามได้เลยครับ
อ่ามีแต่เมนูดีๆทั้งนั้นแหละนำเสนอกัน
เมนูเด็ดต่างปีเล่มาชิมเล่พี่น้องติดตามกันได้นะครับ
เออ ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ